สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องส่องเกษตรชาแนลนะครับผม วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับท่านสมาชิกถามเอาไว้ว่า แพะท้องอืดมันมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงใหม่นะครับอาจจะ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับยังไม่เข้าใจ นะครับผม แล้วก็มีบางท่านนะครับเคยคุยกัน ก็เลี้ยงมา 4-5 เดือนนะครับก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าแพะท้องอืดนี่มันจะมีอาการยังไงนะครับ เพราะว่าเลี้ยงมายังไม่เคยเจอนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีนะครับถ้าหากว่าใครเลี้ยงแล้วยังไม่เจออาการแพะท้องอืดนะครับเพราะว่าถ้ามันท้องอืดแล้วเรารักษาไม่ทันมันจะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่รอดนะครับผม นะครับ อาการของ แพะท้องอืดนะครับผม มันจะ ท้องแถบ ทางด้านซ้ายนะครับผมมันจะโป่งขึ้นมา ตรงช่องสวาบนะครับผมมันจะโป่งเพราะว่ามันเกิดแก๊สขึ้นมานะครับผมแพะมันจะรู้สึกอึดอัดนะครับ มันจะ แสดงอาการ บางตัวก็นอนนะครับผม นอนซึมไม่กินหญ้านะครับ แล้วก็สลับกับอาการกระวนกระวายนะครับผม บางตัวก็จะมีอาการ เหยียดเหยียดหน่อยนะครับ คล้ายๆกับการบิดขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะยืดเหยียด นะครับผม ก็ เหมือนกับว่ามันอึดอัดนะครับผมมันจะหายใจไม่สะดวก นะครับ วิธีแก้ที่ ผมใช้อยู่ในณปัจจุบันนี้ก็คือใช้ เบกกิ้งโซดานะครับผม โซดาที่เขา เอามาทำขนมนะครับพวกขนมเค้กขนมปังนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไปหาซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะครับผม ก็ไปบอกเขาว่าขอซื้อ เบกกิ้งโซดานะครับจะเป็นผงสีขาวๆนะครับ ก็เอามาละลายน้ำให้เขากินนะครับ ก็ประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อนกินข้าวนะครับสำหรับแพะที่ตัวไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนาะก็ ช้อนครึ่งถึง2ช้อนนะครับผม ละลายแล้วก็กรอกให้กินทันทีนะครับ เราจะต้องสังเกตนะครับผมหมั่นสังเกตแพะ อันดับแรกถ้าแพะมันไม่สบายนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะซึมจะไม่กินหญ้านะครับผมแล้วเราก็สังเกตว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เป็นไข้หรือเปล่าหรือว่าท้องอืดนะครับหรือว่ามันมีอาการอื่นนะครับผม อันดับแรกคือมันจะไม่กินหญ้าก่อนนะครับนั่นคือว่ามันแพะป่วยแล้วนะครับผม สำหรับ แพะที่เลี้ยงแบบไม่ได้ปล่อยมาเลี้ยงนะครับ ก็ บางท่านมา ตัดกระถินตัดหญ้ามาให้กินเสร็จแล้วก็ ไม่ได้อยู่กับแพะนะครับผมก็ไปทำงาน นะครับ แพะมันป่วยก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับมันอันนี้ก็จะ เกิดความเสียหายได้นะครับผม สาเหตุหลักๆในแพะนะครับที่เกิดอาการท้องอืดมันก็คือ บางครั้งเราไปเปลี่ยนอาหารโดยฉับพลันนะครับผม อย่างเช่นแพะไล่เลี้ยงนะครับ จู่ๆเราก็ไปเปลี่ยนให้มันกินอาหารข้นนะครับบางตัวมันชอบมันกินเยอะเกินไปนะครับ กระเพาะมันไม่เคยมันก็ เกิดแก๊สขึ้นได้นะครับผม การย่อยมันจะไม่เหมือนปกติ นะครับ ถ้าเราจะให้มันกินอาหารสำเร็จหรือว่าอาหารข้นเราก็ต้องค่อยๆผสมทีละน้อยๆก่อนนะครับให้มันรู้ตัว นะครับให้มันเกิดความเคยชินก่อนนะครับผม เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละครับผม ไปกินอาหารผิดสำแดงขึ้นมาก็ท้องเสียท้องอืดอะไรประมาณนี้นะครับผม ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับผม บางครั้งบางทีมันไม่ได้เป็นแค่อาหารข้นอย่างเดียวนะครับผม พืชที่มันอวบน้ำเกินไปนะครับ บางทีแพะมันไปกินเยอะนะครับผมมันก็เกิดอาการท้องอืดได้นะครับ อย่างเช่นพวกผักบุ้งนะครับพวกหญ้าที่มันมีโปรตีนสูงๆพวกถั่วอะไรพวกนี้นะครับผมอย่างใบมันสำปะหลังอะไรอย่างนี้นะครับผม เป็นพืชที่มันมีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็มีน้ำเยอะเกินไปนะครับพืชประเภทนี้จะทำให้แพะท้องอืดได้เหมือนกันครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆใน เรื่องของแพะท้องอืดนะครับ อาการก็อย่างที่กล่าวเอาไว้นะครับผมอันดับแรกจะไม่กินหญ้าก่อนนะครับผมบางตัวก็ผุดลุกผุดนั่ง นอน นะครับบางตัวก็นอนเหยียดนะครับผม เวลาเดินก็จะทำตัวยืดๆนะครับผม แต่ถ้าถึงขั้นกับว่าลุกไม่ขึ้นแล้วอันนี้ก็ ค่อนข้างจะเรียกว่าสายเกินไปหน่อยนะครับผมจะแก้ยากนิดนึงนะครับผม นะครับก็ฝากกันไว้นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับผม พอดีวันนี้ว่างก็เลย มีโอกาส มาเลี้ยงแพะแล้วก็มาทำคลิป ตอบปัญหาให้กับท่านสมาชิกด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ